โลกปัจจุบันหมุนเร็วมาก ดังนั้นทุกคนจึงต้องปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น การศึกษาก็เหมือนกันครับ เราจะใช้วิธีการจัดการศึกษาแบบเดิมๆที่เน้นการให้ความรู้มากๆอาจจะไม่เพียงพออีกแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แต่การจัดการอาชีวศึกษา เป็นการจัดการศึกษาที่เน้นการนำเอาความรู้ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนหรือการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆเอามาพัฒนาให้เกิดทักษะและสมรรถนะสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ตรงนี้แหละครับที่สำคัญที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เป็นสถานศึกษาชั้นนำสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตรใหม่ๆที่ทันสมัยและมีรูปแบบการจัดการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างมากมายเช่นบริษัทเซ็นทรัลกรุ๊ปบริษัทไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลมหาชนจำกัดบริษัทโฮมโปรบริษัท SCG CP และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนั้นเรายังร่วมมือกับต่างประเทศในการพัฒนาหลักสูตรทวิวุฒิร่วมกับประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเมื่อจบแล้วจะได้วุฒิทั้งสองประเทศทั้งจากจีนและก็จากไทย นอกจากนั้นยังมีประเทศอื่นๆที่มาความร่วมมือกับเราไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสญี่ปุ่นเกาหลี และก็สิงคโปร์ที่มุ่งเน้นในการพัฒนาทักษะให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานอกจากนั้นวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีมีห้องเรียนห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย ครบครันทุกแผนกวิชา และมีห้องเรียนปฏิบัติการทางภาษาทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษและภาษาอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนั้นวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานียังได้เข้าร่วมโครงการที่สำคัญสำคัญของประเทศอย่างมากมายเช่นโครงการโลจิสติกพรีเมียมซึ่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีเป็นสถานศึกษาเพียงแห่งเดียวของสอส ที่ได้รับการอนุมัติหลักสูตรนี้ และเรายังได้พัฒนาหลักสูตรสู่มาตรฐานนานาชาติที่เรียกว่า บี เทค วิทยาลัยได้ผ่านการแอปพูดจำนวนสองสาขาก็คือสาขาวิชาการบัญชีและก็สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ และเราได้พัฒนาหลักสูตรจนได้เป็นที่ยอมรับใน Excellence Center โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีได้เป็นตัวแทนของกระทรวงศึกษาธิการในการนำเสนอความก้าวหน้าและก็การยกระดับการจัดการเรียนการสอนทางด้านดิจิทัลต่อพระท่านนายกรัฐมนตรี ล่าสุดเราได้ออกแบบและตัดเย็บ ชุดผ้าไหมในงานมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกให้กับผู้นำประเทศ โดยพระท่านนายกรัฐมนตรีและกงสุลกิตติมศักดิ์พร้อมกับผู้บริหารระดับสูงจำนวน สิบสี่ ชุด และเร็วๆนี้วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีกำลังเตรียมความพร้อมในการจะประเมินมาตรฐานนานาชาติเพื่อที่จะยกระดับให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีเป็นสถานศึกษาชั้นนำในระดับนานาชาติวิทยาลัยยังเป็น best practice ให้กับผู้บริหารระดับสูงได้มาเยี่ยมชมและศึกษาดูงานไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการผู้บริหารระดับสูงกระทรวงทบวงกรมก็มาศึกษาดูงานที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีดังนั้น จึงขอเชิญชวนท่านผู้ปกครอง นักเรียนนักศึกษา มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี สถานศึกษาสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่เข้าใจใส่ใจและมุ่งพัฒนาสมรรถนะสู่โลกอาชีพแห่งอนาคตอย่างแท้จริง